โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะอยู่นะมาอยู่กันในหน้าช่องค่อยเจโซกันค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องค่อยเจกันด้วยมาอยู่กันในหน้าของเฟชสปินกันเถอะ กับ Alien Smash ก็น่าจะเป็นแบบสายฟ้าฟาดแหละนะ มาลองแบบเกมใหม่ๆกันบ้าง เราไม่ค่อยได้มาเล่นแบบเกมใหม่ๆกันเลยนะ อ่ะไปโลก เริ่มต้นกันที่400ไม่ต้องไปดูหรอกว่ามันจะให้แบบจ่ายคำนวณอะไรยังไงแบบไหน ไล่ต่อไปโลก ทรงแบบนี้น่าจะแบบน้อยๆนะคะ โอ้ยคอมโบไหลไม่ไหว คอมโบไหลๆค่ะดอกแรกเอาก่อนเลย มันไม่เป็นแบบตัวคูณอ่ะเธอมันเป็นแค่แบบจะมีลูกเป็นโบนัสมาให้ปะ หรือว่า scatter มาครั้งแรกแบบฟินๆเลยปะ ข้างในมันต้องเป็นคูณแน่เลย ซื้อไม่ได้ด้วยต้องหมุนเข้าอีดอก ไหลต่อไหมโลก โอ้ยเบาวิวเหลือเกินนะ ข้อตัวเดียว มันเลยผ่านต่อหน้าต่อตาไปอีกละ ไหลต่อไปคาเซต ยังไงอ้อย นึบหนับไหมโลก ได้โย นี่มันเป็นคอมแบบเขาเรียกอะไรนะโบนัสนะ โบนัสมาแบบสุ่มๆมาอีดอก น่าจะไหลต่ออีกสักนิด ดอกเมื่อกี้12,000นะคะ เจ็บปวดอยู่เด้อ ไหลต่อไปลูก ข้อตัวเดียวจุดนัดพบ จุดนัดพบ โอ้ยมึงยั่วอยู่หลายรอบแล้วนะมึงก็ไม่ตกให้สักทีนะ ไม่มาจริงๆค่ะ แต่ก็ถือกำไรอยู่ ค่อนข้างเอามาเยอะนะคะเพราะว่าเป็นเกมใหม่ที่เราไม่รู้ว่า late game มันจะจ่ายกันยังไง มันอาจจะไปจ่ายแบบช่วงแบบ late ก็ได้นะช่วงแบบ10 กว่านาที หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ scatter ไม่ตกเลยค่ะ เอาหน่อยลูก ข้อตัวเดียว โอ้ยไม่มาจริงๆนะ รอกันแบบหงำเงือกแล้วค่ะ มาในโลกคอมโบหายไปไหนหมดแล้ว มาหน่อยค่ะซีดมาหน่อยค่ะซีด อยากรู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ไหลต่อไปยาวๆลูก แล้วที่มันเป็นตัวคูณเมื่อกี้คือมันคูณอะไรให้กูวะเนี่ย น่าจะได้อีกสักนิดนะ เราถือกำไรอยู่ที่12,000นะคะทุกคน ก็ยังหวังว่า scatter จะเข้าใน bet นี้ ข้อตัวเดียวเท่านั้นลูก จะล่วงให้กูไหมเนาะ ไม่มาจริงๆค่ะ เราต้องปรับ bet ขึ้นกันอีกล่ะ ต้องวัดดวงวัดเกินกันอีกแล้วนะทุกคน ดูว่านางจะมาหรือเปล่า โอ้หัวจะปวด มาในโลก ไหลต่อ ไหลต่อพี่ค่ะ สภาพ ยังไงโอ้ย ไหลต่อไปโลก โอ้โห ชิบหายละ ขึ้นเบ็ดพันคือเงียบเงียบไปหมดเลย ไหลต่อไปคาซีด ไหลไปอีกโลก scatter ไม่มาจริงๆนะ ได้อยู่ลูกดอกเมื่อกี้ ยังไงเอ่ย อย่าเพิ่งหมดนะเธอ ลงมาก่อน กูหัวจะปวดลุ้นยาวเหลือเกินนะ สภาพอีดอก สภาพเธอ รอกันแบบ โอ้ยวัวตายควายล้มอะไม่ออกสักที ตัวเดียวเท่านั้น โอ้ยยังไม่ล่วงจริงๆหรอ นี่ late game แล้วนะ เราเล่นกันมาจะ12 นาทีแล้วนะ ไหลต่อไปโลก เนี่ยให้มันจบที่กูค่ะ จบไปเลยค่ะอีดอก ต้นเกมไม่เข้าใจยังไง ท้ายเกมก็ไม่เข้าใจอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ต่อกันแล้วเธอใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องหอยเจกันโดยเราเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันในเกมไหนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปแล้วนะ bye bye